สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มาจัดให้แฟนเพจที่ขอเข้ามานะครับ ในเรื่องของอยากจะให้ชัยอธิบายเรื่องโรคสะเก็ดเงินนะครับอ่ะ โรคสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับ จัดเป็นโรคที่เขาเรียกว่า autoimmune disease คือโรคระบบภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง โดยเฉพาะทำร้ายตัวเองเลยนะครับโรคนี้นะสะเก็ดเงินเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับ เอส แอล อี รูมาตอยด์หรือว่าจะเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะเบาหวาน type หนึ่งที่เกิดจากภูมิต้านทานไปทำลายตับอ่อนตัวเองอะไรเงี้ยหรือว่าไทรอยด์เป็นพิษ Graves' disease เงี้ยครับอ่าพวกนี้คือโรคภูมิต้านทานสร้างผลกระทบมาทำร้ายร่างกายตัวเองไอ้โรคสะเก็ดเงินเนี่ยมันเกิดจากภูมิต้านทานชนิดไหนที่มันมาทำร้ายเรานะครับ โรคสะเก็ดเงินเกิดจากภูมิต้านทานที่เรียกว่า ที เอช สิบเจ็ด หรือ Helper T Cell Type สิบเจ็ด เนี่ยจริงๆตัว ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันก็มีหน้าที่ของมัน ถ้ามันทำงานเป็นปกติมันจะไม่ทำร้ายเราหรอก การที่ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันมาทำร้ายทำให้แบบผิวหนังเกิดการลอกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ปุอักเสบนะฮะ เพราะว่า ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันถูกร่างกายออกแบบแบบจำเพาะเจาะจงมาให้ดูแลเรื่องของ skin ผิวหนังแล้วก็กัดลำไส้พวกเซลล์เยื่อบุลำไส้มันจะมีเยอะอยู่ในสองที่เนี้ยที่ผิวหนังกับเซลล์เยื่อบุลำไส้ มันมีหน้าที่คอยสกรีนสิ่งแปลกปลอม นะฮะอะไรที่จะมาคุกคามเซลล์ไม่ว่าเป็นเซลล์ผิวหนังหรือเซลล์พื้นผิวเยื่อบุลำไส้เนี่ย มันจะต่อต้านจัดการ ทีนี้ โดยหลักๆเนี่ยนะมันจะป้องกันพวกไวรัส แบคทีเรีย ราตรงนี้นะหรือว่าโมเลกุลแปลกปลอมทั้งหลายอ่ะที่จะเข้ามาได้เนี่ย ไอตัว ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันจะสกรีนมันจะตรวจก่อนเลยนะไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะสร้างอะไรนะมันจะตรวจก่อนยกตัวอย่างเช่นอ่าราก่อน ราเนี่ย มันก็จะมีราหลายประเภทราชนิดที่มีคุณต่อร่างกายก็มีราชนิดที่ ไม่สนไม่บวกไม่ลบก็มีกับราที่สร้างโทษภัยเป็น toxin ให้กับร่างกายก็มีทีนี้ไอ้ตัว ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันมีรหัสพันธุกรรมมันมีรหัสความจำมันมีการถ่ายทอดมาจากยีนโครโมโซมต่างๆในร่างกายของเราถูกบันทึกมาเนี่ยต่อยอดมาเป็นหลายล้านปีอ่ะจนมันรู้แยกแยะออกว่าไอ้นี้คือมิตรไอ้นี้คือศัตรูอันนี้ต้องฆ่าอันนี้ต้องเว้นอะไรเงี้ยมันจะรู้ไง ทีนี้สมมติว่าพอมันเจอกับเชื้อราปุ๊บมันก็จะตรวจก่อนเฮ้ยเชื้อราชนิดนี้เอามาจากอะไรมาจากเห็ดเห็ดก็เป็นอาหารแล้วก็ไม่มี toxin มันก็ปล่อย แต่ทีนี้บางคนเนี่ย กินเห็ดเข้ามาเสร็จปุ๊บแต่ไอ้ ที เอช สิบเจ็ด อ่ะในร่างกายคนเนี้ยดันไป detect ว่าเห็ดเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอม คือโมเลกุลที่เป็นโทษต่อร่างกายก็ต่อต้าน ก็เลยสร้างไซโตไคน์อักเสบอะไรออกมาต่อต้านอันนี้คือลักษณะการทำงานของภูมิต้านทาน แรกก่อนคือภูมิต้านทานต้องรู้จักแยกแยะให้ออกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอันนี้คือภูมิต้านทานปกติไง นะเวลาแบคทีเรียมาเอาแบคทีเรียถ้าเป็นโปรไบโอติกจะไปทำลายได้ไงอ่ะมันช่วยร่างกายเราตั้งเยอะก็ต้องอยู่ด้วยกันแต่ถ้าเจอแบคทีเรียเร็วต้องสั่งทำลายประมาณนี้เลยนะอ่าทุกอย่างมันก็จะคอย detect อยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้พอเวลาที่มัน detect เจอแล้วเฮ้ย เจอแบคทีเรียตัวนี้อยู่บนพื้นผิวอ่าตอนแรกเจออยู่บนพื้นผิว มันจะทำไงพอมันตรวจเจอเสร็จปุ๊บไอตัว ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันเก่งนะมันสามารถสั่งได้เลยนะเฮ้ยวอเรียกเลย neutrophil มาหน่อยแล้วอ่าเรียกเม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งมาเก็บงาน neutrophil มาเสร็จทำลายอ่าแล้วก็ จบสิ้นไปนะสะอาดไม่ไม่มีรักษาพื้นผิวไว้ดีอยู่ไม่เกิดอะไรขึ้นเซลล์เยื่อบุต่างๆยังดีอยู่ใช่ไหมอ่าเกิดว่าเกิดเป็นแบคทีเรียเงี้ยดันแบบกินลึกเข้าไปในเซลล์เลยไปขยายอยู่ในเซลล์เลยอย่างเงี้ยเพราะมันมาตรวจเจออย่างเงี้ย มันจะแบบนี้ไม่ได้แล้วไงมันก็เลยทำไงอ่ะมันต้องใช้อีกวิธีหนึ่งคือ มันจะปล่อยไซโตไคน์เข้าไปเลยเข้าไปในเซลล์ ผิวเลยนะเขาเรียกว่าเคอราติโนไซต์ เวลาที่พอไอเซลล์ผิวเนี่ยมันโดนเชื้อหรือโดนโมเลกุลแปลกๆอะไรแทรกเข้าไปหรือไปยึดครองอะไรแล้วแต่เนี่ย ไอตัว ที เอช สิบเจ็ด มันสามารถส่งคำสั่งพิเศษเป็นสารที่เรียกว่าไซโตไคน์เฉพาะทางเลยไซโตไคน์ตัวนี้คือ interleukin สิบเจ็ด แล้วก็ interleukin ยี่สิบสองนะฮะเป็นตัวเฉพาะเจาะจง ไอ้สองโมเลกุลเนี้ยพอมันเข้าไปที่เซลล์เยื่อบุผิวเนี่ยนะฮะมันจะไปสั่งให้เซลล์เยื่อบุผิว ลอก ลอกออกเลยลอกผิวนั้นออกสลัดผิวนั้นออกผลัดผิวนั้นออก ซึ่งจริงๆแล้วผิวอ่ะในธรรมชาติถึงไม่มีอะไรเข้าไปอยู่หรือปกติผิวมันจะต้องผลัดตัวเองตามอายุไงนะในผิวของเราอ่ะทุกๆยี่สิบแปดวันเนี่ยมันจะลอกไปชั้นนอกสุดจะลอกไปชั้นใหม่ก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมาทุกๆยี่สิบแปดวันนะเราเปลี่ยนผิวตลอดนะเปลี่ยนผิวตลอดเปลี่ยนผิวตลอด แต่ทีนี้ ในกรณีที่ มันเกิดการเสียหายแล้วต้องสกัดกั้นอะไรบางอย่างมันจะสั่งลอกเฉพาะจุดเลยแบบรวดเร็วฉับพลันเฉียบพลัน ไอ้ทีนี้การลอกระเบิดผิวออกแบบนี้เนี่ยนะ โดยการใช้ไซโตไคน์สองตัวที่เป็น ไอ แอล สิบเจ็ด กับ ไอ แอล ยี่สิบสอง เข้าไปเนี่ยจะเร่งกระบวนการนี้เร็วมาก เร็วขนาดไหนเซลล์ปกติใช้เวลาผลัดผิว ยี่สิบแปด วันแต่ถ้าเกิดว่า ที เอช สิบเจ็ด ไปสั่งเนี่ยจะใช้เวลาแค่สามวันผลัดปุ๊บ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 โอ้ออกอย่างรวดเร็วเลยไอ้ที่ออกนี่ก็คือจะให้ไอ้ตัวคุกคามหรือโมเลกุลแปลกๆมันหลุดออกนอกวงโคจรไปเลยแล้วก็ค่อยให้มาโครฟาจมากินมาย่อยมาทิ้งมาทำลายอีกรอบหนึ่งมันต้องขุดออกมาก่อนพูดง่ายขุดออกไม่ยอมให้ให้เกิดให้โตต่อนี่คือหน้าที่ของเขานะพอขุดออกไปเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นก็จะมีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาแทนที่นะครับกบรอยต่างๆให้เซลล์ smooth เนียนกันเหมือนเดิม นี่คือกลไกที่เขาจะสั่งทำแต่ในกรณีของคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยคือภูมิคุ้มกัน ที เอช สิบเจ็ด จะทำงานผิดปกติ คือบางทีเนี่ย มาตรวจเจอราเจอแบคทีเรียชนิดที่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ มันสั่งสั่งชนิดที่ว่าสั่งโหดเลยมันสั่งขุดผิวเลยอ่ะ มันไม่ได้ว่าสั่งเฮ้ยเอานิวโทรฟิลมาจัดมาเลยไม่มันจะดุดันเกรี้ยวกราดมากนะฮะมันจะแบบโอ้โหรีบสั่งทำลายไปทุกอย่างเลยแล้ว sensitive ง่ายเจออะไรนี่ขึ้นหมดอ่ะแยกแยะไม่ออกอ่ะขึ้นหมดเลยนะฮะ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันจึงเป็นตัวหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในการใช้ในร่างกายเรามาก ร่างกายเราจึงมีวิวัฒนาการให้มีคู่ buddy อีกตัวหนึ่งมาคู่กับ ที เอช สิบเจ็ด ชื่อว่า Treg นะฮะไอเซลล์เม็ดเลือดขาว Treg เนี่ยมันจะคอย ทำงานควบคู่กับ ที เอช สิบเจ็ด มันจะสังเกตดูก่อนว่าเฮ้ย ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยเพื่อนทำหนักเกินไปแล้วอ่ะมันเริ่มกินเข้าไปในเซลล์เยอะแล้วแบบนี้เซลล์มันจะอักเสบเสียหายมากนะเพื่อนมันจะแตะแตะบอกปุ๊บไอตัว ที เอช สิบเจ็ด ก็จะเอ้ยเอ้ยเพลินไปหน่อยไว้เพื่อนมันก็ถอย เนี่ยเขาจะมีตัวช่วยสกรีนด้วยนะคือตัวมันเอง ที เอช สิบเจ็ด มันก็รู้ประมาณอยู่แต่บางครั้งเนี่ยมันมีอีกอีกชั้นหนึ่งก็คือ Treg จะมาคอยช่วยคุมอีกทีหนึ่งป้องกันความผิดพลาดเสียหายร่างกายเราฉลาดมากเลยนะสร้างภูมิต้านทานมาทำงานร่วมกันนะฮะคอยสกรีนคอยดูเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะแบบเออเบอร์มากเกินไปแล้วก็ใส่มากเกินไปเพื่อนอาจจะยังดีอยู่นี่แหละไม่ถึงกับบ้าหรอกแต่บางทีมันเหนื่อยมันทำเยอะเบอร์มากก็มีเพื่อนมาคอยเตือนเขาจะไปด้วยกันคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินคือ ทั้งสองอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดปกติทั้งคู่ นะฮะก็คือ ยีนที่ควบคุมทั้ง ที เอช สิบเจ็ด ยีนสำคัญน่ะ แล้วก็ยีนที่ควบคุมไอตัว Treg เนี่ย ผิดพลาดทั้งคู่ นะแทนที่จะเบรกเพื่อนเฮ้ยไม่เบรกเพื่อนนี่ก็ดุดันแล้วก็ดุดันกว่าปกติเลยใส่แหลกเลยใส่ยับเลยและไอ้ตัวนี้ ไม่ช่วยเบรก มันเลยกลายเป็นทำให้เกิดกระบวนการทำร้ายร่างกายตัวเองแบบไม่หยุดยั้งไปเรื่อยๆ ทีนี้ความลับของมันคือแล้วทำไมไอ้ตัวเม็ดเลือดขาวของเรานี่จึงก้าวเข้าสู่กระบวนการเป็น autoimmune disease ทำไมถึงไปเกิดความ ผิดปกติแบบนั้น วิทยาศาสตร์เนี่ยศึกษาลงไปแล้วพบเลยครับ จุดเริ่มต้นเนี่ย คือมันต้องมียีนใช่ป่ะยีนที่จะคอยควบคุมว่าเฮ้ยทำยีนเปิดทำขนาดนี้พอถึงเวลาก็ต้องปิดยีนคือมียีนควบคุมแต่ ปัญหาคือยีนควบคุมเสียหาย ยีนควบคุมเนี่ยสาย ดี เอ็น เอ ขาดบ้างนะฮะเกิด ดี เอ็น เอ แตกแคลกเสียหายแล้วก็สร้างคำสั่งผิดปกติบ้างเลยทำให้เม็ดเลือดขาวพวกนี้มันเลยคุมสติไม่ได้ไงมันก็เลยแบบ ไม่รู้เรื่องอ่ะดุดันไม่เกรงใจใครใส่ตลอดใส่ยับเลยจนใส่ทำลายร่างกายตัวเองยังไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปมองโทษถึงที่ยีนเนี่ย อะไรไปทำให้ยีนเหล่านั้นพังแล้วทำให้ภูมิต้านทานพังไปด้วยเพราะยีนควบคุมภูมิต้านทานเสียหาย หลักๆเลยพบว่ามันมาจากไมโตคอนเดรีย ที่อยู่ในภูมิต้านทานนั่นแหละ เป็นกระบวนการเดียวกับที่อาชัยอธิบายเรื่องของภาวะฮอร์โมนไทรอยด์เป็นพิษ Graves' disease เลย เป็นระบบเดียวกันเลยคือไมโตคอนเดรียที่ทำงานอยู่ในเซลล์ ภูมิต้านทานเนี่ยเกิดความผิดปกติ เขาเรียกว่าเกิดกระบวนการ mitochondria hyperpolarization คือไมโตคอนเดรียเนี่ยจะเกิดกระบวนการที่สร้าง อาร์ โอ เอส ออกมาเยอะมากมีความเกลี้ยวกล่อม นะทำให้เกิดการปล่อยขยะออกมาทำลายส่วนของ ดี เอ็น เอ ควบคุม ยีนต่างๆโดยเฉพาะยีนควบคุมการเปิดปิดการหยุดทำการทำงานอะไรพวกเนี้ยพอยีนพวกนั้นเนี่ยมันเพี้ยนแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดกระบวนการทำให้เม็ดเลือดขาวเพี้ยนไปเลยยีนที่ศึกษาแล้วว่าส่งผลกระทบมาในเรื่องนี้คือยีนอะไรมันจะมียีนที่ได้รับผลกระทบนะฮะโดยเฉพาะยีนที่ทำงานอยู่ในเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยก็คือ ไอ แอล ยี่สิบสาม อาร์ ตั้งอยู่บนโครโมโซมคู่ที่หนึ่งในตำแหน่ง คิว สามสิบเอ็ดจุดสาม ซึ่งยีนตัวนี้จะเป็นตัวคอยควบคุมให้ทำงานอย่างเหมาะสมถ้ายีนตัวนี้เนี่ยเกิดทำงานมากเกินไปผิดปกติเนี่ยจะเกิดความก้าวร้าวจะไม่แยกแยะและจะทำลายไปเสียทุกอย่าง นะฮะแม้กระทั่งทำลายตัวเองแล้วก็ยังทำลายไม่หยุด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะยีนสำคัญอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน ที เอช สิบเจ็ด จริงๆ ที เอช สิบเจ็ด มียีนเบรกตัวเองนะครับอยู่ชั้นหนึ่งนะก็คือยีน ที เอ็น ไอ พี หนึ่ง บนโครโมโซมคู่ที่ห้าในตำแหน่ง พี สามสิบสามจุดหนึ่ง ยีนตัวนี้เป็นยีนคอยเบรก ถ้าสมมติว่าตัวก้าวร้าวทำงานหนักยีนตัวนั้นเปิดมากแต่ยีนตัวนี้ไม่เปิดยีนตัวนี้คือปิด ยิ่งจะเกิดกระบวนการที่รุนแรงมากนอกจากนั้นอีกตัวหนึ่งเพื่อนกัน Treg Treg เมื่อกี้จะคอยเตือนเพื่อนใช่ไหมถ้าเกิดว่า Treg เนี่ยนะฮะมันก็มียีนสำคัญที่คอยเอ่อฟังก์ชัน Treg อยู่ชื่อว่า ฟอก พี สาม นะ ฟอก พี สาม เนี่ยตั้งอยู่บนโครโมโซม X บนตำแหน่ง พี สิบเอ็ดจุดยี่สิบสาม อันนี้จะคอยเบรกเพื่อนเบรก ที เอช สิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดยีนตัวเนี้ยหยุดทำงานระดับไปครับมันจะหายนะมากกว่านั้นคือไอตัว Treg เนี่ย จะแปรสภาพ จะเปลี่ยนสภาพไปเป็น ที เอช สิบเจ็ด คือตอนนี้ฉันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นยีนคอยเบรกเพื่อนแต่ฉันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบเพื่อนเลยก็คือจะมี ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะถ้ายีนตัวนี้มันเริ่มมีปัญหาเนี่ย คนที่อยู่ในโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมักจะมีปัญหา ยีนสามตัวที่อาชัยว่านี้ซึ่งจะเกิดในสองเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ย แล้วพอมันเกิดขึ้น ในทางกายภาพจะพบว่า จะพบ ที เอช สิบเจ็ด หรือเม็ดเลือดขาวชนิดนี้นะฮะที่กระตุ้นอักเสบเยอะๆเนี่ยในร่างกายอ่ะ โดยเฉพาะในเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยมากกว่าคนปกติประมาณ เจ็ดถึงสิบ เท่า เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ที่มากกว่าปกติคนพวกนี้จึงมีระบบการอักเสบที่รุนแรงและไม่หยุดและเป็นลูปที่แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะทีนี้พอมาดูว่ามันก็สั่งขุดทำลายเซลล์เนาะผลัดเซลล์ผลัดเซลล์ผลัดเซลล์ไอการผลัดเซลล์อย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็วตลอดเวลาอย่างไม่มีที่หมายด้วยไม่มีที่หยุดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยยังไม่ทันได้พัฒนาเต็มที่มันถูกเร่งไงจากที่มันต้องมีอายุยี่สิบแปดวันเนี่ยมันถูกเร่งให้ตายภายในเวลาสามวันน่ะ ทีนี้กระบวนการที่เกิดเร่งตายเกิดเร่งตายเร็วมันจะเกิดขยะ ในเซลล์เยอะมากเป็น metabolic waste โดยเฉพาะที่สำคัญเขาเรียกว่าส่วนของนิวเคลียสนิวเคลียสเนี่ยมันจะเกิดการแตกของเซลล์ที่ผลัดออกไปเร็วแล้วมันจะเกิดการตกค้างแทรกอยู่ในพื้นผิวของ area เนื้อเยื่อต่างๆเหล่านั้นซึ่งในทางวิทยาศาสตร์นะครับเขาเรียกว่า parakeratosis ก็คือขยะ ดี เอ็น เอ ที่มันตกค้างนิวเคลียสที่มันตกค้างอยู่ในเนื้อเยื่อมันก็เป็นพูดง่ายว่ามันเป็นโครงสร้างของสิ่งที่ร่างกายต้องย่อยสลายออกเพราะมันจะเกิดพิษสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อแถวนั้น ร่างกายก็จะต้องเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันมาย่อยสลายพวกนี้มากขึ้นทีนี้กระบวนการที่ร่างกายจะสร้างกระบวนการให้ภูมิต้านทานเนี่ยเข้ามาย่อยสลายณจุดพวกที่มีตกค้างพวกนี้มากๆมันต้องสร้างทางเดินเลือดเสริมเพิ่มขึ้นมาเรียกว่า angiogenesis คือการขยายหลอดเลือดแตกฝอยเป็น microcirculation เยอะมากถี่มากทีนี้การขยายหลอดเลือดฝอยไปสู่เนื้อเยื่อมากๆเนี่ยทางกายภาพคือคุณจะเห็น เนื้อเยื่อคุณมันโป่งบวมขึ้นมาเคยสังเกตไหมช่วงตรงไหนที่คนเป็นโรคสะเก็ดเงิน พื้นผิวตรงนั้นเนี่ยมันไม่จะไปเรียบนะมันจะนูนขึ้นมาไอไอความนูนขึ้นมาของมันเนี่ยคือเกิด เส้นเลือดฝอยที่แตกตัวออกมาเรียกว่า angiogenesis แล้วก็เป็นรอยแดงปืดๆคือโครงสร้างของเส้นเลือดฝอยแดงขึ้นมาแดงขึ้นมาผิวเราเลยดูแดงแบบอักเสบอย่างนั้นนะ แล้วด้านบนสุดก็จะเป็นขาวๆตกสะเก็ดอันนี้ก็คือส่วนที่แห้งแล้วออกซิไดซ์กับ ออกซิเจนอากาศ จึงทำให้เกิดเป็นปื้นสีขาวแล้วชั้นล่างเป็นสีแดงที่เขาเรียกว่าสะเก็ดเงิน นี่คือลักษณะทางกายภาพมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ลอกแล้วลอกอีกลอกแล้วลอกอีกลอกแล้วลอกอีกมันไม่เหมือนกับการจัดการโดยภูมิต้านทานธรรมชาติเนี่ยอ๋อไปเจอพบสิ่งแปลกปลอมสิ่งแปลกปลอมที่ไหนมันจะมาอยู่ตลอดฆ่าไม่หมดสักทีมันก็ฆ่าไปได้หมดแล้วมันก็นานๆทีใช่ไหมแต่อันนี้คือมันเกิดการแพ้ในร่างกาย ซึ่งคนที่มีภาวะนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยไอตัว ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยอาจจะเซนซิทีฟหรือไวกับบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษด้วย ในการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์เขาค้นพบว่า เช่นไวรัสราแบคทีเรียหรือแม้แต่โปรตีนบางอย่างที่เข้าไปในร่างกายอ่ะ ไอตัว ที เอช สิบเจ็ด ยันดัน detect ไปเป็นเป็นตัวคุกคามตลอดมันก็จะเกิดขึ้นทั้งภายในลำไส้แล้วออกมาทางผิวหนังภายในลำไส้ออกมาทางผิวหนังมันจึงไม่หายถ้าคนคนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าร่างกายตัวเอง sensitive กับอะไรนะ คุณจะเบรกสิ่งนี้ไม่ได้แล้วคุณจะเป็นอยู่ตลอดเวลายกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าร่างกายคนปกติสามารถกินอาหารที่เป็นส่วนประกอบของข้าวสาลีได้ข้าวสาลีจะมีโปรตีนสูงในโปรตีนสูงของข้าวสาลีเนี่ยเขาเรียกว่ากลูเตนไกอาดินกลูเตนไกอาดินเนี่ยร่างกายมนุษย์ปกติย่อยได้แต่มันมีคนบางคนที่ มัน detect แล้วมันไม่ย่อยแล้วไอ้ภูมิต้านทานอ่ะไปจับ โมเลกุลนี้ว่าเฮ้ย เป็นโปรตีนพิษ มันก็เลยกระตุ้นการอักเสบขึ้นมา บางคนเนี่ยมีภาวะแพ้กลูเตนแฝงอยู่ไม่รู้ตัวไงแต่ตัวเองก็กินขนมปังกินเบเกอรี่กินเส้นหมี่ที่มาจากข้าวสาลีก็ได้รับสารกลูเตนมากระตุ้นอยู่ในร่างกายตลอดเวลา ทีนี้พอเขา sensitive ไปอย่างนี้เขาไม่รู้ไงเขาก็เป็นโรคสะเก็ดเงินอยู่และไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปกระตุ้นสะเก็ดเงินพอไปกระตุ้นกระตุ้นปุ๊บอ่ะเป็นอาการหรือบางคนเนี่ยนะ ชอบกินเห็ด นี่คนอื่นกินเห็ดได้แข็งแรงอายุยืนยาวเป็นร้อยปีก็เยอะแยะนะคนโบราณนะแต่ทีนี้บางคนเนี่ยที่ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ย sensitive กับราทุกรูปแบบก็มีนะทีนี้ถ้า sensitive แบบนี้เทมเป้ก็กินไม่ได้เห็ดก็กินไม่ได้นะต่อให้คนอื่นกินดีแต่ร่างกายฉันมันไม่ยอม อันนี้คือแพ้เฉพาะบุคคลไงทีนี้บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะได้รับโปรตีนจากเห็ด หรือว่าอะไรบางอย่างที่เขาไม่รู้ว่ามัน sensitive เร็วกับ ที เอช สิบเจ็ด ในร่างกาย มันเลยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา เขาเลยเป็นโรคที่ไม่มีวันหาย เพราะว่ามันถูกกระตุ้นอยู่เรื่อย นะครับ มันก็เลยไม่หาย แล้วยีนก็ไม่ได้ถูกซ่อมแซม มันก็จะเกิดกระบวนการแบบนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่พบมากเลยคือแพ้ที่มันผสมมาอยู่ในอาหาร โดยไม่รู้ตัว เรื่องสะเก็ดเงินเนี่ยเกี่ยวข้องกับการกินอาหารมากเลยนะ โดยเฉพาะถ้าร่างกายใคร sensitive รวมถึงแม้กระทั่งโปรตีนจากสัตว์ อันนี้จากการงานวิจัยนะ พวกโปรตีนที่มาจากกุ้งหอยปูปลาในบางคนก็เป็น บางคนก็ sensitive กับตัวนั้น ที เอช สิบเจ็ด ก็ไป sensitive กับไอโปรตีนชนิดนี้ ซึ่งโอเคคนอื่นกินไม่เป็นแต่เรากินเป็นอีกแล้วอย่างเงี้ย ทีนี้ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่รู้ ว่าคุณแพ้อะไรเนี่ย แล้วคุณยังกินอยู่ แล้วคุณยังมีโรคที่กำเริบอยู่ แสดงว่าคุณยังไม่มีวันหาย คุณจะถูกกระตุ้นแล้วคุณจะเป็นหนักมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คืออย่างหนึ่งโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเกี่ยวข้องกับการแพ้ภูมิอาหารแฝงด้วยมากด้วย นะครับเขาเรียก food intolerance โดยไม่รู้ตัว สำคัญเลยอันนี้
ถ้าใคร
นะครับเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยต้องไปหาด้วยนะเฮ้ยตัวเองแพ้อะไรตัวเอง sensitive กับอะไร ส่วนใหญ่จะเกิดจากการกินเข้ามานะครับ แล้วเฉพาะบุคคลด้วยจะไปบอกว่าคนนี้แพ้เหมือนกันหมดไม่ได้ บางคนคนนี้เขาแพ้ไอ้นี่นะแต่เขาไม่แพ้ไอ้นั่น บางคนแพ้ไอ้นั่น แต่ไม่แพ้ไอ้นี่ ฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ที่จะเขาเรียกว่าบริหารจัดการตัวเอง แต่ทีนี้อ่ะมาดูตรงนี้ พอมันเป็นแบบนี้เนี่ย เท่าที่อาชัยเล่าให้ฟังมาเนี่ยนะ มันมีอยู่สองส่วนนะ หนึ่งคือ ยีนเสียหาย แต่ก่อนจะยีนเสียหายเนี่ยมันเกิดจากไมโตคอนเดรียมีปัญหามาก่อนใช่ไหม เวลาแก้ต้องแก้ย้อนกลับ แก้มาตั้งแต่ไมโตคอนเดรียข้างในมาสู่ยีนข้างนอก ต้องไปหยุดไมโตคอนเดรียให้หยุดเกเรก่อน ให้หายเป็นปกติก่อนจะได้ไม่ต้องทำลายให้ยีนพังไม่เลิก ฉะนั้น มันต้องเริ่มจากตัวนี้เลย ทีนี้การที่จะไปซ่อมไมโตคอนเดรียเนี่ยนะครับ คือกระบวนการเดียวเท่านั้น เขาเรียกว่า mitophagy mitophagy เนี่ยคือกระบวนการ ทำให้ไมโตคอนเดรียเนี่ย ซ่อมแซมและทำลายไมโตคอนเดรียที่เสื่อมสภาพเสียไป เพื่อที่จะตัดวงจร ไม่ให้เกิด อาร์ โอ เอส ไปทำลายยีน นี่คือเราต้องใช้กระบวนการนี้ ต่อมา หลังจากนั้นในส่วนของยีน ยีนก็ต้องซ่อมใช่ไหมอ่า เพราะยีนที่เสียไปแล้วก็ต้องซ่อม การจะซ่อมแซมยีนเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ repair gene ระบบ repair gene เนี่ยใช้กระบวนการอะไร autophagy เมื่อกี้ mitophagy ของไมโตคอนเดรีย autophagy นี่ของนิวเคลียสของเซลล์ นะ ทีนี้เวลาที่เราสามารถทำให้ร่างกายเข้าสู่ autophagy รวมทั้ง mitophagy ได้อะเราจะได้ซ่อมแซมกลไกการจัดการเซลล์ ให้เป็นปกติ นะครับเดี๋ยวค่อยมาขยายเพิ่มให้ฟังวันหลังยาวแล้วนะครับเรื่องของการทำไมโตฟาจีเพื่อซ่อมแซมไมโตคอนเดรียต้นเหตุของปัญหาและซ่อมแซมยีนนะยีน ดี เอ็น เอ พวกนี้นะครับโดยออโตฟาจีนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยพบกันในคลิปหลังแล้วกันนะครับ